อ้าวหน้ากากเปียกเฉย
เออ เอ้าไม่ได้ซ่อมเกาะ
ผมเหลือก
ช่างมัน
เงียบ
ระวังนะ
เออพี่ล้อไปข้างหลังนะ
โอเคพี่
บอทบอสเกิด
เออตอนนี้ผมขอเปิดเซฟได้ไหม
เอาเลย
ไม่เลย คนเหรอ
บอทคนมั้ง
เสียงบอดมาแล้ว
เอ้ยคนหายไหนหมดวะ
เดี๋ยวก็มา อือหือ นาฬิกา ของครับ
นาฬิกาอะไรยืมเพื่อนมาป่ะ
ไม่แน่ใจอะ เฮ้ยเพื่อนเขาตายแล้วไม่เป็นไรหรอก โอ้ เกลือหมด
เสียงวิ่งสุสานไม่รู้คนหรือบอทวะ
สุดสาย
ไม่น่าใช่นะ
ตามไปเช็ค
มันเหมือนมีตัววิ่งไปแบบวิ่งวิ่งเรียบไปทางนี้
แต่กล่องมันก็ยังไม่ได้เปิด
วิ่งยาวไว้เปล่า
ยืนนานแล้วรอบนี้
หรือไงหรือดักคนแล้วไม่เจอ
น่าเป็นไปได้
เออไม่มี นี่ไงเจอละ
นี่ไง
ตายไหม
อยู่บนหินตายแล้วพี่
โอ้ย
อุ้ยมีตรงนี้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 
โอเคโอเค ตาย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 
สวย โอ้โหมันดักอย่างนี้เลยเหรอวะ
ครบหน่อยจะช่วยเพื่อน
ครบอยู่ครบอยู่เอาเลยพี่
ไอ้พวกเฮียดิไอ้สัตว์
<laughs>
ปักหมดไม่สนทุกแผง
ก็ว่าอยู่เสียงวิ่งสุสานไม่น่าใช่บอท
โอ้มันดักอย่างนี้เลยโอ้โหเซตห้าด้วยไอ้เฮีย
เซตห้าเซตห้า
อ่า ตัวที่ผมยิง
นี่เซตห้ามึงเล่นแบบนี้เลยเหรอ <laughs> มึงเล่นแบบนี้นะ
ตัวที่ผมยิงคืออะไร
เล่นห้องอะไรอ่ะห้องแสนปะ
ห้องแสน
ต้องแสน เซตห้า
โอ้ทำไมของผมมันเซตสามวะ
SPD ไว้ SPD
ไม่สมดุลกันเลย เซตสาม SVTU
มันเปิดไฟฉายกดตัวอะไรนะ
กดทีอะ
ตัวทีปะ
ตัวทีตัวทีตัวที
เออแต่ SVTU ลูกห้าแต่มีกระสุนอยู่เจ็ดเต็มฮาร์ฟ เหลือมัน3 เม็ดมั้ง
เมื่อกี้เสียง stable เข้า แล้วก็เกาะกลางอาจจะไม่ปลอดภัย
เออเฝ้าไปบุกก่อนเดี๋ยวหัวแตก
เสียวอยู่เหมือนกัน
นั่นศพใครอ่ะ
บอดคนเปล่า
อ๋อมีบอดคนเหรอ
ขอโทษนะผมยิงไว้
แต่บอดคน มีเพื่อนยิงบอดคน
อ้าวชิบหายแล้ว เดี๋ยวสลับเซตมันก่อน
นี่ไงกระเป๋ารัดซ้อนในกระเป๋านั้นได้เก็บไปด้วย
อืม
น้ำใจเย็นเด้อ
ถอดกระทุน SVTU ทิ้งกัน
มีเสียงตรงนี้ เอาบอด
อ๋อแต่ก่อนมันแตกแล้ว
เราเพื่อนก็ได้นะครับ ไอ้ก็ปืนหมู่บ้านใหม่
โอเคพร้อม
พี่เสียงวิ่งหน้าผมว่ะ
โอเค แล้วช่วยครับช่วย
หลัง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 
โอเคโอเคโอเคระเบิดระเบิด
หลังรถหลังรถ
มาเหรอ
ระเบิดระเบิด
ไอ้เหี้ยเพื่อนโดน อยู่ตรงไหนอะ
หลังหลังรถ
ที่เพื่อน
หลังรถคันเนี้ย
คนใช่ไหม
เจเน็ตใช่ใช่คนเลย
ปาระเบิด ลูกหนึ่ง
เราไปกำลังไป
ตาย
ตายตายตาย
มีตัวเดียวเหรอ
ปอดเปล่าวะ
ไม่รู้อะแต่มันวิ่งไปหลบหลังรถเลยนะ
บอดป่ะตรงนั้นบอดป่ะ
โอ้ย
ปอดใช่ไหม <laughs>
คุณนามข้างหลังมีตัวเข้า
เฮ้ย หาเพื่อนเลย
ข้างหลังกำแพงแตกมีตัวเข้า แต่ไม่ใช่เข้าดิกำลังจะเข้า
บอท
ใช่เหรอบอดเหรอ
ที่มันวิ่งหลบหลังรถทำไมวะ
กูว่างงเหมือนกัน
แล้วโดนยิงเหมือนมันตกใจรีบวิ่งอะ
โอ้กระสุน5ไอวิทยุกระสุน5
อะไรกับสุนฮะ อ๋อ
ตัวนั้นไม่เปิดเหรอ201
ไปหนึ่งมีตัวขึ้นฝั่ง ขอก่อน
ป้อมปืนเหรอเฮ้ยพี่หลังเทเบิลก็มีเสียงปืนว่ะ
ป้อมปืน
โอเคโอเค
ป้อมปืนเข้า
ก่อนละ28เอง
ตรงหน้ามึง
ก็ผมเจอ คนแท้คนแท้
โอเค
เห็นล่าสุดตัวนี้
ระวังตรงนี้ครับคุณอามีเสียง
มีอะไรเรียกร้องความสนใจมันได้ป่ะโยนแก๊ส
เจออีกตัวหนึ่งเจออีกตัวหนึ่งสองตัวสองตัว
จะ
อุ้ยอะไร
ป้อมปืนสไน
ไม่ตรง
ไม่ไม่
เกาะกลางเกาะกลาง
ตาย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 
ตรงกลาง
เกาะกลางสไนนี่ใคร จัดปะ
ตายตายตาย
พี่มันวิ่งมาหาเราเกาะกลางนะ
โอเคโอเคโอเค
สองตอนนั้น
รอ
เชี่ยบอท
ตายหนึ่ง
สวย
เรือหลังกำแพงหนึ่ง
มั้งหน่อย
มีอีกไหม
มีอีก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 
กูตายอีกแหละ
มาร์กหน่อย
พี่วิ่งเข้าบ้านเหลือง
โอเคโอเค อ่ะเพื่อนตุยอ่ะ
มาร์กเลยเด็ก
กำลังไปชาร์จเหมาะ
หลังบ้านเหลือง
หลังบ้านเหลืองโอเค
หลังรั้วนะ คุณสั่งคู่ไปอีกแล้ว
อืม โดนตะไนเข้าหน้า
อาจจะขึ้นเนินข้างหลังไปนะ
นี่ เสียงวิ่งใกล้ๆ
กำลังวิ่งไป
น่าอยู่แถวบ้านเหลืองนะ
โอ้ยโอ้ย ตรงนี้
แทงแดงบ้านเหลือง
โอ้ แมงสำ
ทั้งแดงใช่ป่ะ
มันล้มนะผมซ้ำแล้ว
เดี๋ยวดูให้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 
มันได้อยู่แทงแดง มันได้อยู่แทงแดงอยู่ในพุ่ม
ปุ่มนะ
ไม่รู้ว่ามันมีเข็มหรือมีเพื่อน
สกา แต่กับลูกสามไอ้เหี้ย